ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6977 เย่เฉินไม่ได้บอกเรื่องนี้กับกู้ชิวอี้ทันที หลังจากเครื่องบินลงจอดที่เยียนจิง เขาและตะวันนาไม่ได้ร่วมเดินทางออกจากสนามบินด้วยกัน เขาบอกเฉินจือข่ายวันนี้จะมาเยียนจิง และคืนนี้จะพักที่ตระกูลเย่ ดังนั้นเฉินจือข่ายจึงมารอที่สนามบินก่อนเป็นเวลานาน เพื่อความเป็นส่วนตัวของตะวันนา สนามบินจัดเตรียมจุดจอดรถให้เป็นพิเศษ เวลานี้รถ VIP 2 คันกำลังรออยู่ก่อน คันหนึ่งมารับเย่เฉิน และอีกคันมารับตะวันนา เย่เฉินและตะวันนาลงจากเครื่องบินพร้อมกัน เฉินจือข่ายยืนรออยู่ด้านหน้ารถ เย่เฉินพูดกับตะวันนาว่า คุณควรพักผ่อนให้เต็มที่ เตรียมตัวสำหรับการแสดงในอีก2 วันหลังจากนี้ ฉันจะแจ้งคุณทันทีเมื่อได้รับการยืนยันจากคุณหนูกู้ โอเค คุณเย่ ตะวันนาพยักหน้าด้วยความเคารพ มองดูเย่เฉินขึ้นรถอีกคัน ภายในรถ เฉินจือข่ายถามด้วยความประหลาดใจ นายน้อย ท่านทำไมร่วมทางกับตะวันนามาเยียนจริง เย่เฉินยิ้ม พูดว่า ตอนนี้ฉันเป็นที่ปรึกษาด้านฮวงจุ้ยของเธอ เธอต้องมาเยียนจริงเพื่อแสดงคอนเสิร์ต ฉันจึงต้องมาดูสักหน่อย เฉินจือข่ายพยักหน้า พูดว่า นายผู้เฒ่ารอคุณอยู่ที่บ้าน ตกลง เย่เฉินพยักหน้า กลับไปหาปู่ก่อน เย่เฉินและนายผู้เฒ่าตระกูลเย่เพิ่งแยกจากกันไม่นาน พบกันครั้งล่าสุดเมื่องานเปิดตัวรถยนต์ช้างอิงก่อนหน้านี้ สำหรับเย่เฉิน เมื่อเขาละทิ้งความขุ่นข้องหมองใจกับนายผู้เฒ่า สิ่งแรกที่เขาต้องทำเมื่อกลับเยียนจริงคือไปเยี่ยมเขาที่บ้าน ขณะเย่เฉินเดินทางกลับตระกูลเย่ ตะวันนาและสมาชิกในทีมทั้งหมดไปพักที่โรงแรมไปจินฮั่นกงในเยียนจริง เมื่อเย่เฉินมาถึงบ้านเก่าตระกูลเย่ นายผู้เฒ่ามารออยู่ก่อน เมื่อเห็นเย่เฉิน เขาเดินตรงไปหาทันที พูดด้วยรอยยิ้ม เฉินทำไมจู่ๆคิดจะกลับมาก็กลับมา เย่เฉินเรียกปู่ จากนั้นอธิบายสถานการณ์ทั่วไปให้เขาฟัง นายผู้เฒ่าเข้าใจทันที ถอนหายใจพูดว่า เฉินคุณก็เป็นเช่นนี้ ต้องใช้ข้ออ้างต่างๆต่อแม่นางเซียว คุณควรหาโอกาสที่เหมาะสมบอกเล่าเรื่องราวความจริงทั้งหมดให้เธอฟังดีหรือไม่ เย่เฉินส่ายศีรษะ พูดว่า ฉันคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม อารมณ์ของชูรันแตกต่างจากหญิงสาวทั่วไป เธอภายนอกอ่อนโยน ภายในเข้มแข็ง เธอไม่สนใจว่าฉันจะยากจนหรือไร้ความสามารถ แต่กลัวถูกหลอกลวงมากที่สุด หากฉันบอกเรื่องนี้ให้เธอฟัง เธอคงไม่ให้อภัยฉัน เย่จงชวนยิ้ม พูดว่า นี่เป็นความคิดของคุณฝ่ายเดียว ความรู้สึกสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เธอเห็นคุณค่าตัวตนของคุณ ไม่ใช่ความยากดีมีจน แต่ปู่เพียงรู้สึกคุณอายุไม่น้อย หวังคุณจะกลับมามีชีวิตครอบครัวปกติโดยเร็วที่สุด ให้พูดคุยเปิดอกกับแม่นางเซียวตรงไปตรงมา อย่าให้มีเรื่องบาดหมางระหว่างคุณทั้งสอง จากนั้นมีลูกสักสองคน เย่เฉินถอนหายใจ ปู่ สิ่งที่ฉันคิดถึงไม่ใช่แค่บุคลิกภาพของเธอเท่านั้น แต่รวมถึงอันตรายซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เย่จงฉวนพาเขามาที่ห้องรับรอง นั่งลงถามด้วยความกังวล คุณยังกังวลเรื่องพวกชิงหุ้ยใช่ไหม ไม่ใช่แค่พวกชิงหุ้ยเท่านั้น เย่เฉินตอบ เย่จงฉวนกล่าวว่า หากคุณยินดี พวกเรามาปรึกษาหารือกันในรายละเอียด สองปู่หลานพูดคุยกันดีๆ บทที่ 6978 เย่เฉินถอนหายใจ กล่าวว่า ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องพวกชิงหุ้ย คุณควรเคยได้ยินเรื่องลักษณะนิสัยของพ่อตาแม่ยายฉันมาบ้าง เย่จงฉวนพยักหน้า ถอนหายใจเช่นกัน ฉันเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้มาก่อน โดยเฉพาะแม่ยายคุณ เธอมีความสามารถยากจะทนทานจริงๆ อาหญิงของคุณที่เป็นคนเอาแต่ใจไม่ยอมใคร กลับต้องทนทุกข์จากคนเพียงสองคน คนหนึ่งคือคุณและอีกคนคือแม่ยายของคุณ เย่เฉินพูดด้วยสีหน้ากังวล สาเหตุที่ฉันไม่บอกความจริงกับชูรัน ส่วนหนึ่งเพราะพวกเขาสองคน ชูรันเป็นคนกตัญญูมาก หากฉันบอกเรื่องนี้กับเธอ เธอต้องไม่ยอมเก็บเป็นความลับบอกความจริงกับพ่อแม่เธอ และพ่อตาแม่ยายของฉันเป็นพวกชอบคุยโม้โอ้อวด หากพวกเขารู้ภูมิหลังของฉันแข็งแกร่งขนาดนั้น พวกเขาต้องภาคภูมิใจในตัวเองมาก เกรงว่าต้องรีบเปิดเผยเรื่องนี้ให้ทุกคนทราบ แผนการของฉันต้องพังทลาย นี้ก็มีเหตุผล เย่จงฉวนคอรุ่นคิดตาม พยักหน้าอย่างจริงจัง มาหลันและเสี่ยวฉางคุณต่างเป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างยิ่ง เมื่อสองคนนี้ทำเรื่องเลวไหลบ้าคลั่ง พวกเขาจะไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาหลัน เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ เย่จงฉวนรู้สึกเศร้าใจ ถอนหายใจพูดว่า เชิญรุ่นพ่อของคุณ ตระกูลเย่มีเพียงพ่อของคุณเป็นเสาหลัก รุ่นของคุณ มีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้น รุ่นต่อไป ฉันเชื่อว่ามีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถให้กำเนิดลูกหลานที่โดดเด่นเท่าคุณและพ่อของคุณ ดังนั้น คุณไม่อาจละเลยเรื่องทายาท ไม่ว่าเรื่องบอกความจริงกับแม่นางเซียวต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน คุณต้องคิดถึงเรื่องการมีลูกเป็นความสำคัญอันดับแรก เย่เฉินพยักหน้า คำพูดของปู่มีเหตุผล ฉันจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบ แต่ฉันยังคิดว่ายังเร็วเกินไปจะมีลูกตอนนี้ ความแค้นของอูเฟยเยี่ยนยังจัดการไม่เรียบร้อย หากมีลูกตอนนี้ จะเป็นอย่างไรหากวันหนึ่งฉันไม่อาจเอาชนะอูเฟยเยี่ยน เสียชีวิตเช่นพ่อของฉัน ถ้าเช่นนั้น ฉันควรจัดการกับลูกฉันอย่างไร ต้องซ่อนลูกของฉันรอเขาเติบโตมาเพื่อแก้แค้นให้ฉันหรือเปล่า เย่จงฉวนนิ่งเงียบเป็นเวลานาน ดวงตาของเขาแดงเล็กน้อย หลังจากลังเลอยู่นาน เขาพูดเสียงเบาว่า หลายวันก่อนฉันพบกับเยียนะจง เย่เฉินรู้ดี คนที่ปู่ของเขาพูดถึงคือพ่อของกู้ชิวอี้ อากู้เยียนจง ดังนั้นเขาถามว่า คุณคุยอะไรกับอากู้ เย่จงชวนถอนหายใจ เยียนจงบอกว่าหนานหนานจะออกจากวงการบันเทิง หลังจากนี้จะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ตั้งใจเด็ดเดี่ยวจะอยู่กับพ่อแม่ เมื่อพูดถึงจุดนี้ เขาหยุดไปชั่วครู่ สายตาแก่ชราทั้งคู่จับจ้องมองเย่เฉิน พูดอย่างจริงจัง รอคุณ เมื่อรวมคำพูด หมายความว่าหลังจากนี้เธอกับพ่อแม่จะรอคุณ รอฉัน ทันใดนั้น ข้อตกลง3 ปีของกู้เยียนจงผุดขึ้นมาในใจเย่เฉิน เขาบอกจะให้เวลาตนเอง3 ปีมาจัดการเรื่องการแต่งงาน ให้ตนเองแต่งงานกับกู้ชิวอี้หลังจาก3 ปี เวลานั้นเขาไม่ได้แสดงความคิดเห็นใด ท้ายที่สุด เป็นข้อตกลงการแต่งงานที่พ่อแม่ของเขาทำขึ้น และกู้เยียนจงเป็นพี่น้องดีที่สุดของพ่อเขา ตนเองจะเอ่ยปากปฏิเสธต่อหน้าเขาได้อย่างไร และวันเวลาก็ผ่านไปทีละวัน 3 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นเย่เฉินไม่พูดอะไร เย่จงชวนพูดต่อไป เยียนจงเป็นห่วงทายาทรุ่นต่อไปของคุณมาก เขาเป็นพี่น้องที่ดีของพ่อคุณ ห่วงใยสายเลือดของพวกคุณพ่อลูก เย่เฉินรู้สึกว่าคำพูดของปู่แฝงความใน เขาจึงพูดว่า ปู่ คุณคิดจะพูดอะไรก็พูดออกมา ไม่ต้องอ้อมค้อม ที่นี่มีแค่เราสองคน ไม่มีคนนอก เย่จงชวนพยักหน้า เอ่ยช้าๆทีละคำ ความหมายของเยียนจงคือ หากคุณไม่สามารถแต่งงานกับหนานหนานได้เวลานี้ แต่เขาหวังให้หนานหนานได้เลือดเนื้อของคุณก่อนเพื่อสืบสายตระกูลของคุณ ทำเช่นนี้ได้อย่างไร เย่เฉินร้อนใจ ลุกขึ้นยืนปฏิเสธเด็ดขาด ฉันหนึ่งไม่สามารถให้สถานะหนานหนานได้ 2. ฉันไม่อาจให้กำเนิดลูกด้วยวิธีการเหลวไหลเช่นนี้ สิ่งนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง คุณไม่เข้าใจ เย่จงชวนที่ไม่เคยแสดงความโกรธเคืองต่อหน้าเย่เฉิน พูดอย่างเคร่งครึมว่า ตระกูลกู้เป็นตระกูลใหญ่มีชื่อเสียง หนานหนานเป็นบุตรสาวคนเดียวของตระกูลกู้ และเป็นนักร้องโด่งดังที่สุดในประเทศ ไม่ใช่เรื่องเกินจริงจะบอกว่าเธอเป็นเจ้าหญิงที่คนหลายร้อยล้านคนให้ความสนใจ หญิงสาวที่น่าภาคภูมิใจเช่นนี้ อากู้ของคุณยินยอมให้เธอตั้งครรภ์ก่อนแต่งงาน ลอบให้กำเนิดลูกของคุณ คุณยังกล้าคิดปฏิเสธ คุณจะให้อากู้เอาหน้าไปไว้ที่ไหน จากนั้นเย่จงชวนกล่าวต่อว่า ฉันขอบอกคุณ นี่ไม่ใช่แค่ความคิดของอากู้ของคุณเพียงคนเดียว แต่นี่คือฉันทามติที่เป็นหนึ่งเดียวของทั้ง3คนในครอบครัวอากู้ของคุณ